ทุกเทศกาลมีอุบัติเหตุไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ถ้าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณ บริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ร่วมกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน ขออาสาดูแลคนไทยทั่วประเทศให้มีความสบายใจระหว่างการท่องเที่ยวด้วยประกันภัยอุบัติเหตุ เที่ยวสบายใจ ทำก่อนออกเดินทางนะครับ เพราะหากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะเข้าร่วมเทศกาลประจำปีแล้วก็ คุณจะได้รับเงินชดเชยสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท หากบาดเจ็บแล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ไม่ใช่แค่เทศกาลนะครับ เราจะดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน ด้วยเบี้ยประกันภัยเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี หรือคิดเฉลี่ยง่ายๆ ตกวันละ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เท่านั้น เพียงคุณโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 และที่พิเศษสุดครับ ถ้าจะเที่ยวให้สบายใจ สบายใจทุกครั้งที่คุณออกนอกบ้านแล้วก็ เรายินดีที่จะดูแลบ้านของคุณ ฝากบ้านไว้กับ TQM และกรุงเทพประกันภัย หากเกิดการโจรกรรม มีโจรมางัดแงะบ้านของคุณ เรายินดีที่จะชดเชยค่าเสียหายให้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท TQM เราห่วงใยคนไทยทุกคนนะครับ โทรมาก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อคุณจะได้เที่ยวสบายใจ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ดูแลทั้งตัวคุณและบ้านของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ